สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอพีช Wonderpeach นะคะ ลุควันนี้ที่อยากจะมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ก็เป็นลุคแบบอัปเดต Everyday Makeup Look 2023 นะคะ จะเป็นของที่หยิบมาใช้แล้วพูดเลยว่าราคาน่ารักทุกชิ้นนะคะ เป็นแบบซอง เป็นแบบ product กระจุกกระจิกที่สามารถหาซื้อตามได้ใน 7-Eleven นะคะ ราคาน่ารักคุณภาพดี ก็เลยอยากมาอัปเดตลุคกันด้วยว่าแต่งหน้าอะไรยังไงในช่วงนี้ที่แบบต้องการความเบา ความง่าย ความเร็วนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าว่าลุคที่จะแต่งออกมานี้จะเป็นยังไง เริ่มต้นด้วยหน้าสดนะคะ นี่คือล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลง step skincare กันก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวเดียวที่เราจะลงวันนี้เลย เพราะว่านางเป็น life hack ได้เลยค่ะทุกคน วันไหนที่รู้สึกว่าหน้าหมองๆไม่สดใสอยากบำรุงแล้วก็แบบ up ผิวให้ดูแบบนวลใสดูผ่องดู glow ขึ้นมาทันทีนะคะ ด้วยสิ่งนี้ได้เลย ตัวนี้คือ Olay Luminous Light Perfecting Day Cream นะคะ เป็นครีมบำรุงแบบกลางวัน ซึ่งตัวนี้นะคะพอเราทาปุ๊บเนี่ยเขาจะเหมือน up ผิวให้เราดู bright ขึ้นมา1 step ใช้เป็น tone up ก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะ ใครที่แบบขี้เกียจไม่อยากลงอะไรหลายขั้นตอนนะคะ ตัวนี้ได้ทั้งบำรุงแล้วก็เหมือนเป็นการปรับผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นมา1 step ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะลงให้ดูครึ่งหน้าว่าเป็นยังไงบ้าง สารบำรุงหลักนะคะ ก็จะมีniacinamide คือเป็นสารยอดฮิตเลยที่จะช่วยปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นผลัดผิวแบบอ่อนๆ แล้วก็มีวิตามิน E รวมถึงโปร B5 นะคะ ช่วยบำรุงให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วย แล้วก็ตัวนี้จะมีสารกันแดด SPF 15 PA บวกๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทาให้ดูกันเลยนะคะ1 step ก็คือ day cream เนี่ย ทาได้เต็มที่ นี่ค่ะ ปึ๊บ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  ทาหน้าแล้วก็ทาคอด้วยเลยนะคะ ตัวนี้คือจะปรับผิวให้ดูแบบ bright ขึ้นมาเลย นี่ให้ดูผิวก็คือจะดู glow glow แล้วก็ดูผ่องขึ้นมานะคะ ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าตื่นมาแล้วหน้าหมองหน้าโทรมอะไรเงี้ยก็คือสามารถใช้ได้เลยนะจ๊ะ ผิวก็คือแบบดูสุขภาพดีแบบเฮ้ยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ตั้งใจ I woke up like this แบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ก็หน้าสดแล้วก็จะดูแบบสดใสขึ้นมาอีกหนึ่ง step เลย นี่ไม่ได้ทา นี่ทา ตัวที่ช่วยให้ผิวดู glow สว่างขึ้นนะคะ ก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีลักษณะเหมือนเป็นแป้งสีขาวที่สามารถปกป้องผิวจากรังสี UVA แล้วก็ UVB ค่ะ แต่พีก็ขอแนะนำให้ตามด้วยกันแดดที่มีค่า SPF สูงๆนะคะ เพื่อป้องกันอย่างเต็มที่กับแดดในเมืองไทยนะคะ ราคาน่ารักมากซองละ 39 บาทเองค่ะ ทุกคนสามารถหาซื้อได้ใน 7-Eleven เลยนะคะ กันแดดตัวใหม่นะคะจาก 7 ที่ใช้แล้วก็ชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือตัว Merrezca Skin Refreshing UV Essence นะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบ Essence เลย ซึ่งอย่างที่บอกกันเนาะว่าแดดประเทศไทยนะคะ ขอ SPF สูงๆ ไว้นิดนึงก็จะปกป้องผิว อันนี้คือเหมือนเรา tone up ผิวเรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยกันแดดได้เลยนะคะ ตื่นมาก็คือแบบสวยเลย สวยหน้าสดเลยอะไรอย่างนี้ กันแดดก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน ลงไป 2 ข้อนิ้ว เพื่อ แล้วเราก็จะมากลบความหมองคล้ำใต้ตา ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากนอนน้อยนะทุกคน คือพีทไปทำจมูกมาใช่ไหม แล้วมันยังเหมือนแบบมีเอฟเฟกต์ที่ค้างๆหลงเหลือจากตอนที่จมูกช้ำนะคะ แต่ว่าดีขึ้นเยอะมากแล้ว อีใต้ตานี่แหละทำให้เราดูแบบดูโทรมเข้าไปอีกนะคะ เราก็ต้องมาแบบ cancel สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจะใช้เป็น U-Star Neo Anti AC Compact Foundation นะคะ ตัวนี้เป็นแบบเหมือน 3 in 1 เลย แต่ว่าพีทอาจจะใช้แค่ตัวคอนซีลเลอร์ตรงนี้เพราะรู้สึกว่าสีเขาทำออกมาดีนะคะ นี่ อันนี้ก็ซื้อจากเซเว่นนะทุกคน พี่จะใช้สีออกแบบแซลมอนแซลมอนตรงนี้นะคะ แล้วก็ tap เลย tap ใต้ตาอุ๊ เนี่ย คือถ้าเรารีบๆหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะแนะนำว่าอย่างแรกเลยนะกลบใต้ตาก่อน พอแบบใต้ตาเราเริ่มสุขภาพดีดูแบบเฮ้ยไม่หมองไม่คล้ำไม่เขียวไม่ม่วงแล้วเนี่ย หน้าสดเราก็จะดูแบบสดใสขึ้น คือเรายังอยากให้วันนี้ ลุคมันดูเป็นผิวๆ แค่นี้นะคะ ก็จะได้ลุคที่แบบดูดีขึ้น โดยที่เราไม่ได้ต้องลงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะเป็นใต้ตาแล้วก็จุดอะไรที่แบบอยากปกปิดนิดๆหน่อยๆ เพราะเดี๋ยวเราก็จะใช้แป้งนัวหน้าให้มันแบบนวลๆเข้าไปด้วยกันนะคะ อ่ะ อีกด้านหนึ่งจะเห็นได้ว่าแบบเราจะลงเฉพาะจุดที่มันแบบช้ำๆลึกๆตรงเนี้ย แค่นั้นเอง ขอมาเติมสีสันกันต่อด้วยสิ่งนี้นะคะ อันนี้คือเราแบบชอบตรงที่ว่าได้มา 2 อันใน 1 ซองเลย พี่เก็บซองไว้เพื่อจะได้เห็นหน้าชัดๆนะคะ ตัวนี้คือ BY Rouge Matte นะคะ ก็คือเป็นลิปดูโอ 2 แท่ง อันนึงจะเป็นเหมือน tint ๆนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นลิป matte พี่อาจจะลง tint ๆที่ปากก่อนเลย หน้าเราจะได้ดูแบบมีสีนะ มันจะดูแบบสดใสขึ้นมา1จึ๊กเลยอะหลังจากที่ปากเรามีสี คือเนื้อ tint อันเนี้ยมันสบายปากมากอะ แล้วมันก็สีน่ารักมาก จากนั้นเราก็จะลงที่ตาด้วยเลยนะคะ ให้มันเป็นเหมือนแบบ สีเดียวกัน ส่วนแก้มนะคะ พี่จะใช้เป็นฝั่งลิปแมทตัวนี้ คือสีก็จะมีความเข้มขึ้นมานิดนึง แต่แบบสีน่ารักมากเดี๋ยวนะ เราจะใช้นิ้วมือของเรานี่แหละค่ะ Magic Touch ตรงส่วนที่แบบ สูงที่สุดก่อน เกลี่ยตรงขอบให้มันดูฟุ้งๆนะคะ มันก็จะเหมือนแบบหน้าเราแดงแบบไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย แป้งนะคะ ก็กลับมาที่แป้งกระป๋อง All Time Favorite นะคะ หรือว่า Pond's Pinkish Glow Translucent Powder แป้งชมพูที่คุ้นเคยค่ะ ฝุ่นแป้งก็จะแบบเอะอะนิดนึงนะคะ หลังจากเราลงแป้งแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าแก้มมันเบาไปนิดนึง เราก็จะใช้แปรง tap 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 ลิปมาแตะบนแก้มได้เลยแบบนี้ คิ้ววันนี้นะคะก็จะใช้เป็นแท่งเดียวเลยนะคะของ Brow It อันนี้จะมีฝั่งที่เป็น mascara แล้วก็ฝั่งที่เป็นดินสอมาให้เลย แล้วก็จะเขียนล่างเบาๆเท่านั้นเองค่ะ ให้แบบมันหายความเทาความขาวตรงนี้นะคะ เพื่อว่ามันจะได้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ดูแบบ เฮ้ย อ่ะ หล่นไปแล้ว มันจะได้ดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ พี่ก็จะเติมเฉพาะส่วนที่รู้สึกว่าขาด คือเราอ่ะจะยังมีรอยที่เป็นเหมือนไปสักมาค่ะ พี่ก็เลยจะกลบตรงนั้นด้วยนิดนึง ส่วนคิ้ววันนี้จะเน้นแบบซอฟๆเลย ไม่คมมาก มาสคาร่าแบบซองนะคะ วันนี้ขอหยิบเป็นตัว Maybelline Hyper Curl มานะคะทุกคน พี่ยังไม่เคยใช้ในเวอร์ชันที่เป็นแบบซองนะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นรุ่นที่แบบไม่ต้องคิดเยอะอะมันช่วยทำให้ขนตาเรางอนแล้วก็เด้งนะคะ ลองดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้ แปรงคือ ปกติแบบเวลามาสคาร่าแบบซองอะแปรงมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม แต่เนี้ยคือแปรงเหมือนกับตัวที่เป็นมาสคาร่าแบบแท่งปกติเลยนะคะ เราก็มั่นใจได้เป็นรุ่นที่เรารู้สึกแบบเราใช้แล้วก็รอดทุกงาน อันนี้เราก็จะเน้นความ curl เราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ มา ใส่ดั้งกันหน่อย นิดนึง แต้มๆ แล้วก็ tap ๆได้เลย จริงๆมันก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เราทำมานานแล้วก็ รู้สึกว่ามัน work นะ พอน้ำตาลต้องเลือกดีๆนะดินสอเขียนคิ้วอันนี้จะมันสีน้ำตาลแบบน้ำตาลกลางๆเทาๆนะคะ เรารู้สึกว่าโอเค ได้ คือเราจะไม่ได้ลงกรอบหน้าอะไรมาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นลุคแบบง่ายๆนะคะ แล้วพีก็ไปเจอสิ่งนี้ที่ไม่ได้ใช้มานาน แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบกระแทกตามากสำหรับไฮไลท์นะคะ เติมอีกนิดนึง เพื่อให้ลุคมันดูแบบ สดใสขึ้น แล้วจะเติมตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ขอบตาล่างนิดนึง ให้มันดูตื่นๆขึ้นนะคะ ปิดท้ายนะคะ ก็จะใช้ลิปตัวที่เราลงแก้มนะคะ เป็นลิป matte แล้วก็จะเติมด้านใน ให้มันเกิดการไล่ <laughs> ติดฟัน ไล่สีออกมา เบลอๆขอบนิดนึง ชอบอะไรแบบ undone ทุกคนแบบว่าไม่เป๊ะมาก เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ Everyday Makeup Look ประจำปี 2023 นะคะ เป็นลุคที่แต่งตามกันได้แน่นอนนะคะ แต่งง่ายแล้วก็วันนี้เลือกหยิบของที่ราคาน่ารักต่างๆ มาใช้ให้ชมกันในคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวพี่จะใส่รายละเอียดต่างๆไว้ใน description box เพิ่มเติมนะคะ ส่วนใครอยากดูลุคอะไรสำหรับปีนี้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เตรียมตัวจะทำ Makeup Look กันแบบจัดเต็มเลยอ่ะพร้อมเทคนิคแน่นๆ อย่างเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แคปหน้าของพีชด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย